สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมสโคนกันครับเป็นขนมที่ทานกับน้ำชายามบ่ายหรือทานกับแยมผลไม้ที่รสชาติหวานๆเปรี้ยวๆแล้วเข้ากันมากๆเลยครับตัวสโคนเนี่ยด้านนอกจะมีความกรอบๆเกรียมๆนะครับส่วนด้านในก็จะนุ่มๆฟูๆรสชาติออกหวานๆมันๆนะครับทานเปล่าๆก็อร่อยแต่ส่วนใหญ่จะนิยมทานกับแยมผลไม้หรือจะเป็นชาร้อนๆนะครับเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์สองร้อยห้าสิบกรัมเนยสดชนิดจืดแปดสิบกรัมน้ำตาลทรายห้าสิบกรัมไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองนมสดชนิดจืดหนึ่งร้อยกรัมผงฟูหนึ่งช้อนชาเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำแป้งสาลีอเนกประสงค์ผงฟูแล้วก็เกลือนำมาร่อนผ่านตะแกรงครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับตัวเนยสดเนี่ย daddy จะหั่นให้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับเวลาเรามาบี้กับแป้งเนี่ยจะได้ละเอียดได้ง่ายขึ้นครับ ตัวเนยเราต้องใช้เนยสดที่เย็นนะครับไม่ใช้เนยนิ่มไม่งั้นเดี๋ยวตัวแป้งอาจจะแฉะได้ครับ เราก็ขยำแล้วก็บี้แบบนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งร่วนเป็นเม็ดทรายเลยครับ ค่อยๆบี้เนยกับแป้งไปเรื่อยๆจนเนยเนี่ยละเอียดหมดเลยครับ พอเนยละเอียดแล้วเราจะได้แป้งที่ร่วนเป็นเม็ดทรายแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำตาลทรายมาใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำไข่ไก่มาผสมกับกลิ่นวานิลาครับจากนั้นเราก็ตีให้เข้ากันครับ เราจะแหวกแป้งให้เป็นรูตรงกลางนะครับจากนั้นเราก็ใส่ไข่กับกลิ่นวานิลาลงไปครับ แล้วเราก็ใช้ช้อนเนี่ยคนให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้ว daddy จะทยอยเติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ ค่อยๆเติมไปทีละนิดแล้วก็คนให้เข้ากันครับ ตัวนมสดชนิดจืดเพื่อนๆจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมแทนก็ได้นะครับ พอส่วนแรกเข้ากันดีแล้วเราก็เติมส่วนที่สองลงไปครับ จากนั้น daddy จะใช้มือช่วยตะล่อมแป้งเบาๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดีขึ้นครับ เราจะค่อยๆตะล่อมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าใช้วิธีการนวดไม่งั้นเดี๋ยวแป้งอาจจะแน่นเกินไปครับ พอแป้งเข้ากันดีแล้วเราใช้ที่ตัดแป้งหรือไม้พายปาดเก็บความเรียบร้อยแล้วก็ตักมาห่อด้วยพลาสติกแรปครับ ห่อให้มิดไม่ให้อากาศเข้าเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ พอเราแช่เย็นแป้งครบหนึ่งชั่วโมงขั้นตอนต่อไปเราก็นำมาขึ้นรูปได้เลยครับ daddy นำมาวางบนกระดาษไขหรือกระดาษรองอบแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งปิดเข้ามานะครับ จากนั้นเราก็รีดแป้งเบาๆให้มีความหนาประมาณสองเซนติเมตรครับ ขั้นตอนนี้เราต้องรีดให้เบามือนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งจะแน่นเกินไปครับ พอได้ความหนาที่เราต้องการแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำพิมพ์มากดเลยครับ daddy จะนำพิมพ์ไปคลุกกับแป้งสาลีก่อนนะครับ เวลาเรากดเนี่ยตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับพิมพ์ครับ จากนั้นเราก็นำมากดลงบนแป้งได้เลยครับ นี่นะครับ เรานำพิมพ์ไปคลุกกับแป้งสาลี แล้วก็นำมากดบนแป้งสโคนครับ ในหนึ่งสูตรของเราวันนี้เราจะได้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเจ็ด ชิ้นครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ แป้งที่เรากดแล้วเป็นเศษๆเราก็สามารถนำกลับมากดใหม่ได้นะครับ โดยการรวบแป้งมาแล้วก็ตะล่อมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็นำมารีดอีกครั้งหนึ่งครับ ให้มีความหนาประมาณสองเซนครับ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ นำพิมพ์ไปคลุกกับแป้งสาลีแล้วก็นำมากดครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งหมดเลยนะครับ พิมพ์ที่เราใช้กดวันนี้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองนิ้วนะครับ เพื่อนๆก็หาซื้อได้ตามร้าน bakery ทั่วไปครับ ขั้นตอนต่อไป daddy จะนำไข่แดงหนึ่งฟองมาผสมกับนมสดชนิดจืดหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็นำมาทาที่หน้าขนมนะครับ ตัวหน้าขนมเนี่ยก็จะมีสีที่สวยงามขึ้น แล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปด้วยครับ พอทาหน้าขนมจนทั่วแล้วเราก็นำไปเข้าเตาอบได้เลยครับ daddy จะอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ สิบ นาทีครับ daddy จะใช้ถาดตรงกลางในการอบนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ สิบห้าถึงสิบแปด นาที สโคนของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็นำออกจากถาดมาวางผึ่งไว้บนตะแกรงนะครับ ตัวสโคนของเราจะได้เย็นเร็วขึ้นครับ พอเย็นแล้วตัวแป้งด้านนอกก็จะมีความกรอบๆ ด้านในก็จะมีความนุ่มๆ แล้วก็มีความหอมของเนยด้วยครับ รสชาติจะออกหวานมันอ่อนๆ ทานเปล่าๆก็อร่อย หรือจะแบ่งครึ่งออกมาแล้วก็ทาด้วยแยมผลไม้ที่มีรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆนะครับ ก็เข้ากันแล้วก็ลงตัวครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ